สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมจามชลาครับ
ผมเฟิร์สฉลองรัตน์ครับ
ค่ะวันนี้วันที่2เดือน2ปี2022ครบรอบ2ปีของคุณเป็นยังไงบ้างคะ
เลขสวยเนาะ
อืม ใช่
สอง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 ไปซื้อหวย
Together เลยนะ เออ
ยังไง
เมื่อกี้พี่เขาถามว่าอะไรนะ
ไอ้เบิร์ดไอ้บ้า
<laughs> ไปคิดเรื่องอื่นไปแล้วกันเมื่อกี้
ก็ถามว่ารู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อรู้สึกยังไงก็รู้สึกว่าเวลามันผ่านมาเร็วแบบมันเร็วมากเลยนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคือ2ปีอะถามว่ามันนานไหมมันนานเพราะมันก็คือ360วัน365วัน2ครั้งอะคือมันนานมาก
รวมกันเป็น
กลับแล้วเป็น
เป็น เป็น820ถูกไหมครับ
ใช่เหรอ
365
เจ็ด
เออ72720ใช่ไหมครับ30ไม่มีป้ายบอกผมเลยอะ <laughs> ฮะก็รู้สึกดีครับรู้สึกเหมือนกับเราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะเนาะเราอดทนกับหลายๆอย่างแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องของแบบเออเราแบบหลายๆเรื่องเรา เขาเรียกว่าเหมือนเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างด้วยกันแบบ ค่อนข้างเยอะนะเพราะเราจะอยู่ด้วยกันบ่อยมากตั้งแต่ปีแรกตอนจนถึงตอนเนี้ยมันเหมือนแบบพอกลับมานึกคิดว่าแบบเฮ้ย2 ปีแล้วนะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเร็วเหมือนกันเนาะที่เรารู้จักกันอะไรเงี้ยก็ เนาะก็เดี๋ยวรอศึกษากันไปต่อๆไปนะครับเป็นปีที่3ปีที่4ปีที่5เป็น10ปีอะไรอย่างงี้ผมว่า
อืม
ก็น่าสนใจว่าต่อไปจะมีอะไรครับผม
แล้วตาล่ะคะ
ครับก็คล้ายๆกับเฟิร์นเนาะมันอยู่กันรู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวมากอะไรที่มันผ่านไปไวๆมากเนี่ยแสดงว่าเราแบบเรา
อืม
ไม่ได้ไม่ได้นึกถึงมันเขาเรียกว่ามันเราไม่ได้โฟกัสกับมันในแง่ที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ดีมันเลยแบบผ่านไปเขาเรียกว่าภาวะ
อืม
flow นะมัน flow ไปเลยแบบเราเจอกันบ่อยแล้วทำงานกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม อืม
รู้สึก เขาเรียกว่าขอบคุณที่แบบโตมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
เดินหน้าด้วยกันไปขั้นต่อครับ
เพราะว่ามันเป็นความสุขใช่ไหมคะมันก็เลยแบบผ่านไปอย่างรวดเร็วโดยที่เราไม่ได้ไปโฟกัสสถานการณ์อะไรเลย
ใช่ครับก็ว่าเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับใช่
แล้ววันนี้ก็จะแบบว่ามีแฟนๆมาให้กำลังใจแล้วแฟนๆก็จัดอีเวนต์ให้พวกคุณรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ครับ โอ้โหอย่างแรกที่เราเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าน่ารักมาก
โอ้ อืมใช่ใช่
คือเราตอนนี้เราก็อยู่ในจุดหนึ่งนะจริงๆมันมีหลายจุดมากจะมีจุดที่คาเฟ่แค่มาจุดเดียวเนี่ยก็รู้แล้วแบบแฟนๆตั้งใจทำให้มากเลยก็อยากเขาเรียกว่าตื้นตันใจมาก
อืม อืม อืม
มันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีรูปต่างๆทำให้เรา flashback ไปในวันเริ่มต้นว่าเราผ่านอะไรกันมาบ้างครับอะไรอย่างนี้
อืมครับก็เหมือนกับจาผมเหมือนกันรู้สึกเข้ามาแบบเออมัน ผมนึกย้อนกลับไปเป็นวันครบรอบครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว เอ้ยใช่ไหมครับ ใช่ใช่ใช่เป็นเราผมแค่รู้สึกว่าเราตั้งแต่วันนั้นอะคือเหมือนกับ เรายังไม่ได้เขาเรียกว่ายังไม่ได้มีคนแบบว่ามาอยู่กับเราเยอะขนาดนี้ตอนนั้นเขาก็ยังแบบว่าเขายังแบบเฮ้ยรวมแบบเหมือนกับรวมกันแล้วก็ช่วยกันจัดเนาะจัดเป็นคาเฟ่ของเราเองอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราก็แบบ เออรู้สึกขอบคุณจนมาถึงตอนเนี้ยเราก็ยังขอบคุณอยู่เหมือนกันเหมือนเดิมครับเพราะว่าเหมือนกับว่าคนที่เขายังอยู่ในตอนนั้นตอนนี้เขาก็ยังแบบ support เราอยู่กันตั้งแต่แบบเรายังแบบไม่มีอะไรจนถึงตอนนี้เราก็แบบเออขอบคุณมากครับผมก็ เราเนาะเราสองคนก็จะทำผลงานให้ดีเนาะเพื่อตอบแทนแบบว่าที่เขาแบบคอย support ทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
เรียกได้ว่าช่วงครึ่งปีที่แล้วที่ผ่านมาจาเฟิร์สเป็นคู่ที่หลายคนจับตามองมากรู้สึกยังไงจากเอาง่ายๆเลยจากวันแรกที่เราตัดสินใจจะทำงานในวงการแล้วพอมาช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ประมาณ 6-7 เดือน เราได้รับการโฟกัสจากทุกๆทางเลยรู้สึกแบบมันเหมือนแบบ
อื ม
ความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกแรกของผมคือรู้สึกดีใจนะครับเพราะว่าคือระยะเวลาจริงๆเราสองคนแทบจะไม่ได้นับ
อืม อืม
แบบจริงๆจังๆเลยคือเราก็ทำงานในแต่ละวันของเราให้มันดีที่สุดแบบให้ออกมาแบบดีที่สุดนะครับแล้วก็พอเราผลงานมันออกมาเราได้เห็นผลงานของเราทุกคนได้เห็นผลงานของเราทุกคนชื่นชอบเราก็รู้สึก
อืม อืม
happy แล้วก็แบบเหมือนมีกำลังใจในการ ทำงานต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนว่าเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆด้วยเพื่อให้ทุกคนได้รู้สึกโอเคแบบรู้สึกดีรู้สึกภูมิใจในตัวเราอะไรแบบนี้ฮะ
อืม อืม ครับก็ของผมตอนแรกผมรู้สึกว่าพอเวลามีคนเขาเรียกว่า เขาอย่าเรียกว่าจับจ้องเรียกว่าจ้องมองให้ความสนใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะรู้สึกว่าผมมากดดันแต่ว่า
ให้ความสนใจ
มันดีอยู่อย่างหนึ่งคือเราไม่ได้มาแค่คนเดียวผมเคยนึกว่าเฮ้ยทำไมเรารู้สึกกดดันจังเลยรู้สึกว่าแบบ มันมีความคาดหวังไม่ใช่จากคนอื่นนะแต่บางทีมันคาดหวังจากตัวเองเงี้ย เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยแต่แบบพอนึกอีกทีเราไม่ได้อยู่คนเดียวอย่างที่บอกเรายังมีจาอย่างเงี้ยครับมีพี่ผู้จัดการพี่แก้มอะไรเงี้ยเรายังคอยแบบ support กันและกันหรืออย่างบางที่อย่างเงี้ยเวลาเราขึ้นไปร้องเพลงอะไรเงี้ยถามมันกดดันไหมกดดันครับแต่ว่าพอมันนึกดูอีกทีเอ้าเราไม่ได้ขึ้นไปร้องเพลงคนเดียวนะเราก็มีจาขึ้นไปด้วยเรายังคุยกันได้เออถ้าเราร้องตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวให้จาช่วย support ตรงนี้นะอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่
อืม ครับ
เออมันสบายใจนะครับที่จริงๆแล้วผมคิดว่าการที่เรามีกันสองคนมันทำงานง่ายขึ้นแล้วมันง่ายที่จะเขาเรียกว่า จะบอกว่าหาที่ระบายก็ไม่ใช่เชิงงั้นแต่มันง่ายที่จะทำงานด้วยความสบายใจมากขึ้นเวลามีกันสองคนครับ
แล้วตอนนี้ด้อมจิ๋วเหมือนจะไม่จิ๋วแล้วนะคะ
อืมครับ
ครับ
ก็ดีใจเนาะ
ใช่ครับ
มันเหมือนกับว่าช่วงที่ซีรีส์จบแรกๆเนาะมันจะแบบว่าเราจะเว้นระยะเรื่องของงานอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องของโควิดเนาะสถานการณ์อาจจะยังแบบยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ ช่วงนั้นมันอาจจะแบบว่าซาซาหน่อยแต่พอมาช่วงหลังๆอะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเรากลับมามีงานมากขึ้นเนาะมีงานร่วมกันเยอะขึ้น
ใช่ครับ
คนก็แบบว่าเหมือนให้ความสนใจมากขึ้นด้อมจิ๋วก็เริ่มขยายขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบอุ้ยเราก็ขอบคุณทุกคนเนาะที่แบบให้ความสนใจแล้วก็เข้ามาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออด้อมจิ๋วแบบไม่จิ๋วแล้วนะเหมือนวันที่เราพูดวันแรกที่แบบเออด้อมจิ๋วคือแบบกลุ่มคนแบบว่าที่แบบเป็นแฟนคลับเราแบบที่แบบเหนียวแน่นมากจาเฟิร์สอะไรเงี้ยพอมาตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออก็ขอบคุณตั้งแต่แฟนคลับกลุ่มแรกจนมาถึงกลุ่มนี้ครับ
ใช่ ใช่ครับ
ลาจาล่ะคะ
ก็จริงๆผมคล้ายๆเฟิร์สเลยครับคือ
อืม
เราดีใจนะครับที่ว่าคนอาจจะเพิ่งมาเห็นเราได้เจอเรามากขึ้นแล้วก็ไปดูผลงานของเราแล้วก็ชอบเรามากกว่าเดิมอีกมัน
อืม ใช่ อืม อืม
ทำให้ด้อมจิ๋วของเราเนี่ย มันขยายใหญ่ขึ้นมันเขาเรียกว่าเรา ด้อมจิ๋วเนี่ยเหมือนเป็นกำลังใจให้เราสองคนคือมันยิ่งใหญ่มันก็เหมือนยิ่งมีกำลังใจให้เราในการทำงานแต่ละวันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม แล้วเวลาเราไปดูโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้อะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างอะอย่างง่ายๆอย่าง MBK อย่างเงี้ยเราจากเด็กธรรมดาคนนึงวันหนึ่งที่อยู่ดีแบบอุ้ยมีรูปเราอะไรอย่างเงี้ยขึ้นบนจอ LED ใหญ่ขนาดนั้น
ครับ ก็ คือเฟิร์สอะรู้สึกคือเราเคยมีตอนเด็กๆแบบอุ้ยเราอยากขึ้นไปอยู่บิลบอร์ดจังเลยอยากแบบเฮ้ยชี้เอ้ยอยากคุยกับเพื่อนแบบเอ้ยเนี่ยเรานะเนี่ยอยู่บนเนี้ยคือหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งพอมันได้แบบ มีหน้าเราแบบว่าอยู่กลางแบบเขาเรียกว่าย่านที่แบบคนพลุกพล่านอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจรู้สึกว่าอุ้ยเขินจังเลยแบบคนขับรถผ่านมาได้เห็นเราแล้วก็ในอีกมุมหนึ่งก็คือรู้สึกขอบคุณทุกการ support เนาะ ที่แบบ ทำให้แบบเหมือนกับเรียกว่าความฝันเล็กๆละกันของเรามันแบบได้เป็นจริงได้เห็นแบบในวันนั้นเนาะก็มีคนมาแบบ
เยอะมาก
เนาะมาเยอะมาให้แบบเขาเรียกว่าอะไรแสดงความยินดีก็เยอะไม่ตอนแรกไม่นึกว่าจะมีคนมาเยอะขนาดนั้นตอนแรกคิดว่าเอ้ยเราไปกันสองคนแล้วก็แบบถ่ายรูปแล้วก็แบบเอ้ยแล้วก็กลับ แต่ก็ผมจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าจะมีแบบพี่ๆหลายๆคนมาอะไรเงี้ยก็ดีใจมากครับ
ใช่ ครับส่วนผมก็ดีใจมากอย่างแรกเลยก็คือรู้สึกขอบคุณแฟนคลับมากๆที่ได้ทำอะไรให้เรามันเหมือนว่าภาพที่เขาเอามาเปิดมันคอยย้ำเตือนเรามาว่าเราแบบเราผ่านอะไรมาบ้างเราทำหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยเขาแบบเขาคอยเป็นให้กำลังใจเราเสมอมันเหมือนเป็นตัวตอบรับเราแบบทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจในการทำงานอะไรนะครับ
อืม
พูดถึงแฟนๆพูดถึงการทำงานแล้วอยากให้พูดถึงกันและกันบ้าง
อืม
2 ปีที่ผ่านมานี้เฟิร์สมีอะไรที่อยากจะบอกจาและจามีอะไรที่อยากจะบอกเฟิร์สบ้างคะ
อืมอ่ะคุณจะเริ่มก่อนเลยผมเริ่มก่อน
ผมเริ่มก่อน
อ่ะ
คืออย่างที่ผมบอกว่า เวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไวมาก คือมันเหมือนเป็นภาวะโฟของเราคือบางมันเป็นการขอบคุณมากกว่าผมรู้สึกว่าเราสองคนเนี่ย ถ้ามองในแง่เราสองคนเนี่ยมันผมรู้สึกว่าเราพัฒนากันมาไกลมากนะถ้ามองย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกวันแคสที่เจอกันเลยเนี่ยหลายๆสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเขาเรียกว่าการทำงานแบบจริงๆความหน้างานความตื่นเต้นความอะไรอย่างเงี้ยมันพัฒนามาด้วยกันหมดนะครับมันก็
อืม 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 อืม
เขาเรียกว่า มันมีความเติบโตไปเรื่อยๆแล้วก็มันมีความทรงจำดีๆเกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็ ขอบคุณที่มาเป็นความทรงจำดีๆครับ
แล้วเฟิร์สล่ะคะ
ขอบคุณครับ ครับก็ จริงๆผมกับจางผมคิดว่าเราสองคนอะคิดไม่ต่างกันเพราะเราอยู่ด้วยกันบ่อยแล้วก็ ผ่านอะไรมาด้วยกันแบบทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องของแบบเรื่องงานเนาะหรือว่าเรื่องของความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยคือเราเหมือนกับเรียนรู้
ความสัมพันธ์ยังไงคะ
ก็จากที่คนที่ไม่รู้จักกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยรู้จักกันเลยว่าเอ้ยใครเป็นใครเฟิร์สเป็นใครนะจาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยรู้จักกันเลยจนแบบมาวันแรกเราก็ต้องเรียนรู้ว่าเอ้ยเราได้เล่นคู่กันนะแล้วเราจะต้องเอ้ยเป็นยังไงบ้างคือตอนนั้นนะมันเหมือนกับในสมองผมคิดแค่ว่าแบบว่าเอ้ย เราจะต้องทำยังไงบ้างกับการรู้จักคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับจนมันมาเรื่อยๆอย่างที่จาบอกมัน flow มาเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้จักกันได้ถึงขนาดนี้แล้วเหรอเรารู้แบบจริงๆแทบจะทุกมุมแล้วนะถึงเราจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดแบบว่าเอ้ยจาเป็นคนที่แบบว่าเขาเป็นคนแบบชิลๆนะผมแบบบ้าๆบอๆแต่ว่าแบบบางไลฟ์สไตล์ที่เราไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่ามันกลืนด้วยกันอะไรเงี้ยกลืนมาหากันผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ ก็ขอบคุณเหมือนกันที่แบบว่าเป็นอีกขั้วหนึ่งของผมละกันเป็นอีกขั้วหนึ่งของผมที่แบบผมไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแบบผมก็ได้แบบเรียนรู้จากเขาแบบความนิ่งความสุขุมหรือว่าแบบความแบบความคิดอะไรบางอย่างเงี้ยผมก็ขอบคุณเหมือนกันที่เราได้เรียนรู้กันมาถึง2ปีแล้วเนาะก็ขอบคุณมากๆครับ
อืม ขอบคุณครับเอาคืนบ้าง
<laughs> ครับ
เอองั้น หลังจากบอกกันละกันแล้วอยากให้บอกอะไรกับตัวเองหน่อยค่ะ
อืม อ่ะคุณหรือผม
คุณก่อนบ้าง
โอเค อ่ะผมก็อยากจะบอกตัวเองก็อยากจะบอกเฟิร์สนะบอกว่าก็ขอบคุณตัวเองมากที่แบบว่าตั้งใจทำงานเนาะทุกๆงานที่ผ่านมาอย่างเงี้ยคือ ถ้าหลายๆคนอ่ะเคยถามว่าเฮ้ยถ้าย้อนกลับไปอยากจะเปลี่ยนอะไรไหมอย่างเงี้ยก็ยังบอกตัวเองว่าแบบเฮ้ยไม่อยากเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นเพราะว่ารู้สึกว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะแบบเจอเหตุการณ์แบบไหนก็ตามอ่ะเราผ่านมันมาด้วยความตั้งใจแล้วก็เป้าหมายที่ชัดเจนตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยจนมาถึงตอนนี้ผมรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่รู้สึกผิดหวังกับตัวเองที่ผ่านอะไรหรือว่าเหตุการณ์ใดๆมาก็ตามจนมาถึงจุดนี้ก็ขอบคุณตัวเองมากๆนะครับขอบคุณเฟิร์นมากเลย
ครับสำหรับผมรู้สึกว่า อยากบอกกับอะไรกับจาแล้วก็
อืม
อยากขอบคุณเขามากกว่าตั้งแต่วันแรกซึ่งผมพูดได้ว่าเขาเรียกว่าเราอาจจะมีเขาเรียกว่าประสบการณ์ในวงการมันน้อยมากเนาะตั้งแต่วันแรกมันก็
อืม
เหมือนขอบคุณตัวเองที่ยอมเปิดเขาเรียกว่าคอยเปิดใจคอยแบบชอบเรียนรู้อะไรต่างๆอะไรเงี้ยจนทำให้เราแบบมาถึงจุดนี้ได้อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็น
อืม
professional แต่ว่าหมายถึงว่า เราก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะแม้แต่แบบว่าเขาบอกว่ามันจะมีคำหนึ่งบอกว่า ทำยังไงก็ได้ให้พรุ่งนี้ทำดีกว่าวันเนี้ยแต่นิดเดียวก็ถือว่าทำได้แล้วอะไรเงี้ยก็อยากขอบคุณตัวเองครับ
อืม เอ้ยนี่ผมเคยได้ยิน อืมอืมอืม
เคยได้ยินจากไหน
ผมเคยได้ยินนะเขาบอกว่าเวลาเราไม่ต้องไปแข่งกับใครนี่ที่ผมเคยได้ยินนะเราไม่ต้องแข่งกับใครแข่งกับตัวเองก็พอถ้า วันนี้ดีกว่าเมื่อวานอะถือว่าเราชนะแล้วนะถือว่าเราพัฒนาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าพรุ่งนี้ดีกว่าวันเนี้ย มันคือเรากำลังโตขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องไปมองคนอื่นว่าเขาอยู่ตรงนี้แล้วเราไม่ถึงเขาสักทีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือที่เคยได้ยินมาน่าจะเคยได้ยินมาด้วยกันนะผมว่าน่าจะเป็นอันเดียวกัน
แล้วความสัมพันธ์ล่ะคะพัฒนาขึ้นมายังไงคะ
นะ เรื่อยๆนะครับผมว่าผมคิดว่าถ้าเทปแรกกับเทปเนี้ยที่เคยสัมภาษณ์อะผมว่ามันต่างกันนะ หมายถึงว่าเทปแรกที่แบบเรามานั่งคู่กันอะเราจะเงื้องะงะแบบ
อ่า
ก็แก๊กก็แก๊กแบบเอ้ยเราจะคุยกันดีเออใช่อาจจะอะไรสักอย่างต้องไปหาเทปดูแต่ผมคิดว่าเทปเนี้ยกับเทปนั้นอะค่อนข้างจะต่างกันผมว่าตรงเนี้ยมันดู
เดี๋ยว insert ตรงนี้ครับ insert ตรงนี้
มีความ smooth ขึ้นด้วยความที่เราแบบเรียนรู้กันมาเนาะแล้วก็สนิทกันมากขึ้นเงี้ยผมว่ามันดีนะผมคิดว่ามันผมก็ยังไม่เห็นเทปผมก็ยังไม่ได้กลับไปดูเทปแรกเหมือนกันว่าเฮ้ยเทปแรกที่เราสัมภาษณ์ด้วยกันครั้งแรกมันเป็นยังไงเราตื่นเต้นกันแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่า
แต่รู้เลยรู้เลย
แต่รู้ผมว่ามันน่าจะต่างกันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ครับ
อ่ะคุณอาจจะต้องขอบคุณแฟนคลับขอบคุณหลายๆคนแล้ว
ครับ
อยากให้คุณพูดถึงคนหนึ่งที่อยู่กับคุณมา2 ปีแล้วคุณก็ปั่นป่วนเขาตลอดเลยผู้จัดการคุณ
ฮะ อ๋ออ่ะคนนี้ยังไง
อืม
<laughs> อ่ะ
ผู้จัดการด้วย
นี่นะฮะคนนี้ คุณอเล็กนะครับผมที่ ผมอยากจะบอกก่อนว่าคุณอเล็กจริงๆเขาชื่อว่าพี่แก้มจริงๆพอตอนครั้งแรกที่จะได้รู้
แล้วทำไมเขาชื่ออเล็กทำไมเขาชื่ออเล็กกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกผมนึกว่าเขาเป็นผู้ชาย <laughs> จริงๆนะพี่แก้มผมนึกว่าเอ้ยคุณอเล็กที่เป็นผู้จัดการเราเป็นผู้ชายหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยก็ครั้งแรกก็คือนึกว่าเป็นผู้ชายแต่จริงๆไม่เป็นผู้หญิงสวย ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณพี่แก้มที่ทำให้ผมไปทำงานทันทุกที่ไม่ว่าจะไปเรียนก็ตามคือพี่แก้มก็พาผมไป
คุณต้องบอกเหตุว่าคุณต้องบอกด้วยว่า <laughs> ทำไมถึงไปทัน
เขาขับรถได้แบบว่า professional ใช่ ก็ขอบคุณเนาะทุกความห่วงใยของพี่แก้มขอบคุณแบบทุกอย่างเลยเพราะว่าเขาเหมือนจริงๆเขาเหมือนเป็นพอมาอยู่กรุงเทพอะผมอะแทบจะคือผมอะเหมือนผมอยู่คนเดียวไงเพราะว่าผมเป็นเด็กต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วเหมือนพอมีพี่แก้มมาเขาเหมือนแบบเป็นแม่คนหนึ่งจริงเหมือนเป็นแม่เพราะว่าแบบเขาค่อยห่วงทุกอย่างนะแบบผมต้องเข้าโรงพยาบาลไหมวันนี้ผมไปเรียนไหมเรียนทันไหมแล้วจะมาทำงานทันไหมอย่างเงี้ยบางทีงานแบบว่า thesis อะไรเงี้ยเขาก็มีส่วนช่วยนะแบบแนะนำต้องเรียกแนะนำเพราะเดี๋ยวอาจารย์เห็น
อาจารย์ดูอยู่
มันจะไม่ดี <laughs> ด้วยความที่พี่แก้มเขาแบบว่าเรียนเกี่ยวกับจิวเวลรี่มาอะไรอย่างงี้เขาก็จะแบบให้คำแนะนำเราได้อะไรเงี้ยเราก็อาจปรึกษาใช่ใช่ใช่คือเราปรึกษาได้ทุกเรื่องเรื่องชีวิตก็ได้เรื่องงานเรื่องได้ทุกเรื่องจริงก็ขอบคุณทุกอย่างที่แบบว่าผ่านกันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้อะไรเงี้ยก็เราจะเติบโตไปด้วยกันเหมือนเดิมก็เอาไว้วันหนึ่งผมเคยสัญญาว่าผมทุก
consult นะ consult เฮ้ยแต่เขาโตมากแล้วนะ
ฮะ
เขาโตมาก
ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวเราจะโตทันแล้วไง
<laughs>
ก็ผมเคยสัญญาเขาไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าผมถูกหวยอ่ะเดี๋ยวผมจะซื้อรถให้ใหม่
ตั้งชื่อยังตั้งชื่อยังตั้งชื่อใหม่ยัง
<laughs> ยังไม่ตั้งเดี๋ยวพี่แก้มตั้งเพราะว่ารถคันเก่าชื่อบ๊อบเดี๋ยวบ๊อบจะน้อยใจ อืม เดี๋ยวบ๊อบจะน้อยใจครับก็ขอบคุณพี่แก้มมากๆครับผมอยู่ด้วยกันไปนานๆครับ ขอบคุณนะครับ
และจาล่ะคะ
ครับโอ้ไม่ค่อยมีอะไรพูดเลย
เออ
ก็อยากขอบคุณพี่แก้มแล้วกันที่เขาเรียกว่าคอยดูแลเราทั้งทุกอย่างตั้งแต่แรกเลยเนาะ
อืม อืมอืม
ก็ นั่นแหละครับขับรถดีมาก
ขับรถดีแนะนำถ้ากลัวแบบจะตกเครื่องโทรหาพี่แก้ม
ในกรุงเทพนะถ้าตรงไหนมีเกาะกลางนะตรงนั้นคือไม่มีแหละตอนนี้
ทัน <laughs> เพราะไถหมดแล้วทากกันหมดแล้ว
<laughs> ไม่ก็ขอบคุณที่แบบช่วยดูแลช่วย
อืม
ต่างๆมันทำให้เรารู้สึกว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดเราทำกันเองเนี่ยมันรู้สึกว่าเราต้องโฟกัสหลายๆอย่างมากเลยมันต้องโฟกัสนู่นโฟกัสนี่โฟกัสนั่นแต่พอมีพี่แก้มเนี่ยเราสามารถโฟกัสได้แต่งานแล้วเราก็สามารถตั้งใจทำงานได้แบบเต็มที่อะถ้าเกิดให้ 100%นั่นคือเราให้กับงานได้100%อะไรเงี้ยเราไม่ต้องกังวลเรื่องอื่นๆอะไรต่างๆก็
อืม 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 อืม
อยากขอบคุณครับนอกเหนือจากนั้นเฟิร์สก็พูดไปหมดแล้ว
ใช่เพราะว่าเราก็เจอด้วยกันเราอยู่ด้วยกันขับหมายถึงเจอขับรถ
ครับ เฮ้ยเกาะกลางนั้นหายไปไหนนะ
อ่ะสุดท้ายหนึ่งคำค่ะจากจาเฟิร์สให้ด้อมจิ๋ว
กี่คำนะ
หนึ่งคำ
หนึ่ง
หนึ่ง
อ่ะหนึ่ง
คำครับ
คำ
ประโยคก็ได้อ่ะ
หนึ่งประโยค
หนึ่งประโยคอ๋อยากเหมือนกันนะเนี่ย อืม อ๋อผมได้แหละผมคงคือผมอะ ชอบคิดเป็นเหมือนกับเป็นเรื่องราวก่อนในหัวแล้วก็แปลออกมาเป็นอันเล็กๆถ้าแบบพูดไปต้องอธิบายไหมครับ
หนึ่งประโยค
หนึ่งประโยคต้องอธิบายไหมเราต้องอธิบายไหมเราต้องอธิบายไหมอะไรเงี้
สองปีหนึ่งประโยค
ย
เฮ้ย
โอเค
พอ
ผมได้หนึ่งคำแล้วอะแต่ผมไม่ได้หนึ่งประโยค
ผมได้หนึ่งประโยค
อธิบายได้ไหมขอหนึ่งคำแล้วก็อธิบายได้ไหม
เห็นไหมล่ะ
เออ
อ่า
<laughs> ไม่หมายถึงว่ามันจะต้อง
อ่ะ
โอเคอ่ะ
อธิบายมันต้องมีส่วนของการอธิบาย
โอเคโอเค
อ่ะได้มีสัญขยายโอเค
คุณ <laughs> อ่ะให้หนึ่งคำคุณก่อน
เอา
อ่ะเอาโหเหรอ
โยนเก็บ โอเคโอเค ใครก่อน
อ่ะผมก่อนละกัน
โอเคได้
ของผมคงเป็น อ่ารักตลอดไปครับ
อื
อื
ม
อันนั้นผมขออธิบายคือรักตลอดไปอ่ะมันไม่ใช่แค่ความรักของผมแต่หมายถึงว่าความรักของทางด้อมจิ๋วด้วยอย่างที่บอกก็คือเขามาตั้งแต่วันแรกวันที่เราไม่มีอะไรเลยวันที่ยังไม่รู้จักเลยว่าเฟิร์สเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยก็จนถึงวันเนี้ย
โอเค
มันเหมือนเราพัฒนามาเรื่อยๆจนแบบหลายๆคนก็ยัง หลายๆคนก็ให้ความสนใจเรามากขึ้นคนที่มาเจอเราแรกๆเขาก็ยังอยู่กับเรายัง support เราอย่างงานวันเนี้ยก็คือก็โอ้โหก็พอเรารู้ว่าแบบเฮ้ยมันเป็นยังไงแล้วก็แบบ ก็ขอบคุณก็รู้สึกว่าเนี่ยผมว่าคำนี้เหมาะที่สุดแล้วก็คือรักตลอดไปไม่ว่าจะเป็นผมรักตลอดไปหรือว่าแฟนคลับรักตลอดไปครับผม
จ้าล่ะคะ
สำหรับผมคิดได้หนึ่งคำคำแรกเลยคือมอส
อืม อืม
มอสก็คือเขาเรียกว่าเป็นเหมือนพืชเขียวๆที่บริเวณหน้าดินนะครับในต้นไม้มันจะทำให้รู้สึกว่าเหมือนพื้นหญ้า
อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าโดยปกติเนี่ยอธิบายก่อนว่ามอสเนี่ยเขาจะขยายไปเรื่อยๆ
อืมอืม
มันเหมือนกับพี่ๆแฟนคลับอะครับมันเหมือนความรักที่เขาให้มาเนี่ย มันค่อยๆขยายไปเรื่อยๆจาก 1คนไป2คนจาก3คนมันคือมันขยายแต่ว่าเขาเรียกว่ามันยังแบบ
อืม
เกาะกันแน่น
อืม
แล้วมันยังมีความสวยงามอยู่นะมันให้ความสดชื่นมันเหมือนเป็น แฟนคลับทุกคนเหมือนเป็นมอสของผมอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืมอืม
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะครัับ
บ